สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม Ares Virus นะครับ หลายคนอาจจะไม่เคยเล่นเกมนี้นะครับหรือบางคนอาจจะเคยเล่นแล้วแล้วก็น่าจะรู้ถึงความยากของมันนะครับ ไอความยากว่ายากนะครับแต่วันนี้พี่จะมาทำ คลิปสอนเทคนิคเกี่ยวกับการล่าศัตรูที่มีการโจมตีระยะไกลนะครับ ปกติระยะไกลบางคนก็บ่นว่ายากเลยใช่ไหมล่ะครับเดี๋ยวมาเจอระยะไกลมันจะยากกว่าครับเพราะอะไรครับ มันยิงมันยิงค่อนข้างแม่นครับแล้วสองก็คือหลบยากนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราจะแก้ปัญหายังไงนะครับอย่างอันดับแรกเราก็ มาเอาของไปกันก่อนนะครับอืม ไปล่าก่อนหาตัวโจมตีระยะไกลก่อนครับส่วนใหญ่มันก็จะอยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวเราก็ไปนะครับจัดข้าวจัดของไปกันเลยครับ สำหรับพี่ครับไม่ต้องเลือดครับอาหารอย่างเดียวกูพอแล้ว เลือดไม่ต้องกันหิวอย่างเดียว ไปลุยกันเลยครับ เราก็ไปหาเหยื่อล่ากันครับอ้าวแม่งมาถึงก็หิวเลยกู อะไรของกูเนี่ย จริงๆกินให้เต็มก็ได้นะครับแต่แม่งพี่ชอบอย่างเงี้ยชอบแบบเสียวๆครับ ให้เต็มเอาประมาณแม่ง รองท้องพอ นะครับเดี๋ยวเราไปหาตัวโจมตีระยะไกลดูกันนะครับ ซึ่งการโจมตีของตัวโจมตีระยะไกลก็จะมีสองแบบนะครับคือโจมตีครั้งเดียวกับโจมตีต่อเนื่องสองครั้งนะครับ ซึ่งถ้ามันโจมตีครั้งเดียวเราก็สามารถยิงสวนกลับไปได้ดอกหนึ่งนะครับแต่ถ้ามันโจมตีสองครั้งเราสามารถยิงต่อเนื่องสองครั้งได้เลยนะครับเพราะมันจะหยุดพักการโจมตีนานครับ เดี๋ยวเราก็มาหาเหยื่อกันนะครับ เราก็มาดูโอ้โหแล้วแม่งมันอยู่กันเป็นกลุ่ม ไอชิบหายสู้ทีละตัวก็เหนื่อยแล้วมาสองตัวกูไม่ตายเลยวะเนี่ย ครับเราก็มาเปิดโอ้ย สงสัยจะต้องเคลียร์อีนี่ก่อนแล้วมั้งเนี่ย มีตัวระเบิด นะครับเราได้เหยื่อหนึ่งตัวแล้วครับ มามึงออกมานี่มา มาเจอสักดอกยิงตัดหน้าหนึ่งดอกให้มันยิงก่อนนะครับเนี่ยถ้ามันยิงสองดอกใช่ไหมครับเราก็ยิงกลับไปได้สองดอกเหมือนกันนะครับ ให้มันวิ่งตามเรามาครับ เนี่ยถ้ามันยิงดอกเดียวเราก็ดอกเดียวครับแลกกันไป อ้าวเฮ้ยวืด ธนูมันไม่ค่อยดีจริงๆเพราะพี่เอาธนูห่วยๆมาครับอืม ครับ ถ้ามันยิงสองดอกเราก็สวนกลับไปเลยครับสองดอก ใช่ไหมครับแค่นี้เองครับง่ายๆหลบซ้ายหลบขวา ไม่ยากนะครับอ่ะเดี๋ยวเอาเป็นตัวใหญ่ตัวมาดิ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นเราหลอยมาสักเม็ดหนึ่งก็ได้ นี่เขาเรียกหลอยสักเม็ดหนึ่ง มามาออกมาออกมา ไม่ต้องทำแชร์เชือนมานี่มามึงมานี่ มันคือเหยื่อของเราครับอย่าไปกลัวครับ มันยิงสองนัดเราก็ยิงแสกหน้าไปสองนัดเลยครับ มันยิงนัดเดียวเราก็ยิงนัดเดียวครับแค่นั้นเองครับ มันยิงนัดเดียวแล้วก็ยิงนัดเดียวครับนี่ไม่ใช่ใช้ธนูดีๆเลยครับ ธนูบ้านๆ ใช้ธนูดีก็ตายเร็วหน่อยนะครับ อ่ะไปลาโลกไปได้แล้วอีหนู เห็นไหมครับไม่ยากนะครับสำหรับการล่าตัวระยะไกลหลายคนอาจจะไม่รู้เทคนิคนี้นะครับสังเกตดูนะครับพี่วิ่งวนนะครับแต่ถ้าเราขี้แคบเราก็ฉีกซ้ายฉีกขวานะครับหรือเราถ้าเราขี้เกียจ นั่งเล็งเราก็วิ่งเป็นวงกลมก็ได้ครับ จนมันยิงแล้วเราก็ค่อยสวนกลับนะครับแค่นี้เราก็สามารถสู้ได้โดยไม่ต้อง ไม่ต้องใช้หลอดเลือดนะครับเกมนี้จริงพี่เล่นมา พี่แทบไม่ได้ใช้เลือดเลยนะเดี๋ยวพี่พาไปดูก็ได้ พากลับบ้านก่อน คือถ้าเกมเนี้ยน้องยืนแรกอะครับเกาะก็จะพังนะครับ พังแล้วก็ต้องซ่อม เกมนี้ส่วนใหญ่อาวุธพังได้หมดนะครับเราแต่เกมนี้พี่ว่าความสนุกมันคือความยากนี่แหละครับแล้วก็การคราฟของได้นี่แหละมาดูนะครับในพี่ ในตัวพี่มีอาวุธอะไรกันบ้างครับนี่ครับปัจจุบันเดี๋ยวลาเดี๋ยวพี่ก็จะทำคลิปหาปืนนะครับเพราะหลายคนบอกว่าเกมนี้มันไม่มีปืนมันมีนะครับ พี่กำลังทำให้อยู่ว่าหาอยู่จุดไหนพี่ตอนนี้พี่ได้ไรเฟิลแล้วแหละแต่ว่าพี่ยังไม่ไปเก็บเดี๋ยวจะทำคลิปทีเดียวว่ามันได้จาก quest อะไรบ้างเก็บจากจุดไหนจุดไหนนะครับไล่ไป เห็นไหมครับอาวุธมันก็ไม่ได้ยากนะครับส่วนใหญ่เกมนี้พี่ว่าความสนุกคือการ ล้มบอสกับเก็บบูปินนี่แหละครับเห็นไหมครับบูปินพี่ก็เก็บไปได้ไกลแล้วนะครับเหลืออีกไม่กี่อันก็ครบแล้วแหละ พี่ก็ไล่เก็บอยู่นะครับบางตัวมันก็ drop จากบอสนะครับก็ต้องรอนะครับ อย่างพวกธนูนี่ครบมันแล้วครับ พวกเสื้อนี่จริงๆที่พี่ไม่ใส่ระดับสี่เพราะว่าพี่ว่ามันทำให้เราเดินช้านะครับเห็นไหมครับมันเดินช้าลง แต่จริงๆ defense มันก็ดีนะครับสำหรับพวกสายยืนชนก็ก็โอเคนะ แต่ถ้าแบบอย่างพี่ไม่ใช่สายชนพี่สายวิ่งหลบเอาเงี้ยพี่ก็ไม่ใช้นะครับ ก็แล้วแต่ความชอบครับแต่ส่วนใหญ่พี่นี่ครับจะมาเน้นหนักนี่ครับ รองเท้าครับเล่นไนกี้อาดิดาสกันไปเลย อ่ะแบบแม่งวิ่งฉิว อ๋อนี่นี่อันนี้ผิดครับนี่ครับ ใช้เป็นรองเท้าขั้นสามครับสังเกตนะครับ ตัวพี่เล่นนะครับพี่ไม่ได้ใส่เกราะดีนะครับดูดีๆแต่เกราะหนึ่งแต่สังเกตนะครับเกราะพี่ไม่ได้ใช้เลยนะครับเพราะพี่เน้นวิ่งหลบเอาครับบางทีเมื่อก่อนสมัยก่อนพี่เล่นใหม่ๆนี่พี่ไม่ใส่เกราะเลยนะครับ คือกูยืนยืนด่วนเลย <laughs> ตายก็โดนก็ตายกลับครับแต่เราก็จะได้ฝึกมือนะครับอันนี้สำหรับใครอยากทดลองเล่นการดอดเอานะครับ ก็สามารถฝึกมือกันได้นะครับเดี๋ยวพี่ขอ save ก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะยาว โอเคก่อนเรา พอถามว่าเกมนี้มันถ้ายืนแรกครับส่วนใหญ่จะอยู่กันไม่ได้หรอกมันเปลือง แต่ถ้าเรารู้จักการหลบหลีกครับเราตีสวนกลับไปอย่างที่พี่ทำให้ดูครับเราก็จะแทบประหยัดเนี่ยครับ เท่าที่ดูของในตัวพี่นะครับแคปซูลพี่มีเป็นตันเลยนะครับแต่พี่ไม่เคยใช้เลยครับ item heal นี้พี่เต็มเลยนะ ไม่เคย craft เพิ่มนะครับเพราะว่าพี่ไม่ได้ใช้เลย สู้กับบอสถ้าใครไปดูก็ดูได้นะครับในคลิปพี่ก็ไม่ได้ใช้นะครับ พี่ชอบแบบฟาร์มเร้าใจครับมันยากก็ว่ายากนะถ้าใครเล่นหลายคนก็อาจจะรู้นะ ไม่เติมเลือดยากแต่พี่ชอบฟาร์มซาดิสครับ โอเคครับ ก็จบกันไปนะครับ กับการคลิปสอนการต่อสู้กับศัตรูที่มีการโจมตีระยะไกลนะครับ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับ พี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นเกมพวกแนว Survival แบบแนวยากๆเนี่ยพี่จะเป็นชอบเป็นพิเศษครับ เพราะมันท้าทายสำหรับช่องพี่นะครับ โอเคครับ ส่วนเกมอื่นที่ช่วงนี้เห็นพี่เงียบๆหายไปก็ไม่ใช่อะไรหรอกครับ พอดีพี่ก็ทำเกมนี้แหละครับ แล้วก็ Zombie Frontier สี่ ครับ Zombie Frontier สี่ นี่พี่เหลืออีกปืนอีกสองตัวเท่านั้นครับ ที่ซื้อด้วยเงินสดพี่ก็ปืนครบแล้วแหละ แล้วพี่ก็จะไล่ทำเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ แต่พี่กำลังจะติดปัญหาครับว่าปืนที่มันซื้อด้วยเงินสดเนี่ย มันกากกว่าความเป็นจริงครับ มันล้มบอสไม่ได้นะ พี่ต้องอัปเกรดเพิ่มอะไรเพิ่ม ซึ่งจะเสียเวลาแน่ๆแหละดูอาการ ยังไงก็ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันให้ดีนะครับ เพราะโควิดมันก็ยังไม่ได้ซาลงไปมากเท่าไหร่ ถึงมีวัคซีนมาแล้วเราก็ต้องระวังตัวเองกันอยู่ดีนะครับ ก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ